วันนี้เราจะมา นำเทคโนโลยีมาปรับใช้เกี่ยวกับกระบวนการการผลิตออกแบบเสื้อผ้าสำเร็จรูป garment นะครับ เริ่มต้นตั้งแต่การ fitting ซึ่งการ fitting รูปแบบเดิมเนี่ยก็คือ เอา pattern เนี่ยมาลองตัดเย็บจริงหนึ่งตัวแล้วก็ เป็นผ้าดิบแล้วก็เรียกเด็กในโรงงานเนี่ยมามาลองใส่ดูถ้ามันตรงไหนเนี่ยคับไปหลวมไปเราก็แก้แก้เสร็จแล้วก็เย็บใหม่เย็บใหม่อาจจะสองรอบสามรอบเสียเวลาแล้วก็เสียผ้าด้วย แล้วก็ต้องรอว่ากว่าจะเห็นก็คือต้องรอให้เย็บเสร็จก่อนแต่ทีนี้เนี่ยเราพัฒนาโดยการเอาโปรแกรม สาม ดี Fitting เนี่ยมามาใช้ทดแทนการเย็บผ้าดิบแบบเดิมไม่ไม่ต้องรอสามารถเห็นได้ทันที ส่วน pattern เนี่ยที่เราทำบนกระดาษเนี่ยก็คือเราก็เปลี่ยนมาทำในโปรแกรมคอมพิวเตอร์ซึ่งโปรแกรมเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันก็จะคล้ายๆกับ Illust ColorDraw ทั่วๆไปแต่ทีนี้ตัวนี้เนี่ยมันจะมีเครื่องมือเฉพาะทางสำหรับสร้าง pattern ก็คือเป็นจีบทบจีบทวิตกระดงกระดุมอ่า ก็คือเปลี่ยนจากทำบนกระดาษมาทำในโปรแกรมคอมซึ่งเร็วกว่าไม่ต้องมานั่งเก็บกระดาษให้รกโรงงานเต็มโรงงาน เสร็จแล้วก็ถ้าโอเคปุ๊บเนี่ย ก็ไปสู่ขั้นตอนการเกรดไซส์ซึ่งการเกรดไซส์เนี่ยถ้าเราเกรดด้วยมือเนี่ย ก็ต้องเกรดทีละไซส์อย่างเช่นสิบไซส์เนี่ยเราก็ต้องขยายทีละครึ่งนิ้วครึ่งนิ้วแล้วก็ copy กระดาษเนี่ยออกมาสิบชุด อ่าเป็นกระดาษแข็ง ซึ่งตรงนี้มันก็เสียเวลามาก ซึ่งเนี่ยตรงนี้เนี่ยโปรแกรมมันน่าจะทำได้ เร็วกว่ามือเยอะซึ่ง คนทุกวันนี้ก็หันเปลี่ยนมาใช้โปรแกรมกันเยอะแหละอ่าสมมติว่าเราจะเอาสิบไซส์ก็ใส่ไปเลยอ่าครึ่งนิ้วมันก็จะออกมาสิบเส้นเลย แล้วก็สุดท้ายก็คือเกี่ยวกับการวาง mark ซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าเป็นระบบแบบเดิมๆเนี่ยก็คือต้องเอาเอ่อ เอาบล็อกกระดาษแข็งเนี่ยมาวางบนชั้นปูผ้าเสร็จแล้วก็เอาชอล์กขีดเสร็จแล้วเอาเลื่อยไฟฟ้าเนี่ย ตัดตามเส้นชอล์ก ซึ่งต้องหาคนที่มีประสบการณ์ชำนาญถึงจะวาง mark ได้ประหยัดแล้วก็ต้องขีดทุกครั้งที่ที่วาง แต่ทีนี้ถ้าโปรแกรมเนี่ยก็มันจะคำนวณออกมาให้เสร็จเลยก็มันจะวางแบบอัตโนมัติแบบประหยัดที่สุด ซึ่งใครก็วางได้ทุกคนอ่าแล้วก็ประหยัดด้วยเสร็จแล้วก็พอตออกมาด้วยเครื่องวาด pattern ขนาดต่างๆตามตามหน้าผ้าอย่างเช่นว่าสมมติว่าหน้าผ้าสามสิบหกอ่าสี่สิบแปด หกสิบเราก็ ความกว้างของเครื่องก็แล้วแต่ตามหน้าผ้า ซึ่งจะ ทำให้ประหยัดเวลาแล้วก็รวดเร็วกว่าแบบเดิมเยอะเลยครับผม